การท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะน่ามาถึงแล้วนะคะ แม่น้ำสองสีค่ะพี่น้องคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
น้องกำลังสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ
นี่เลยเนาะผู้พิงกำลังดู แผนที่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ
ที่นี่คือโขงเจียมนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องคะ
ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ห่างจากประมาณสองถึงสามกิโลนะครับ
นี่เลยเรามาถึงแล้วแม่น้ำสองสีนะคะ พาพี่ภูริกับน้องภูพิงนะคะ
ไหน
มาตรงนี้เลย
แม่น้ำใหญ่ นี่เหรอแม่แม่น้ำใหญ่
โอ้โห ใช่จุดแม่น้ำน้องรู้อีกเนาะว่าสีฟ้าคือจุดแม่น้ำนี่เลย
น้ำไหลตรงนี้ลูก
เดี๋ยวเราจะมาเช็คอินตรงนี้นะคะ แม่น้ำสองสีน้องครับนี่คือนี่นี่อ่านว่าแม่น้ำสองสี นี่เล
มาจากประเทศลาว
ย
มันมันไหลไปประเทศลาว
นี่ค่ะพี่น้องคะ
ท่าเรือ
มาถึงแล้วนะคะ
ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะ ใช่ครับ
พาทุกคนมาดู
อะไรพ่อ
ท่าเรือ
ธรรมชาตินะคะ มาชมวิวนะคะ
มีท่าเรือด้วยนะครับ แม่นั้นท่าเรือที่เขาข้ามไปประเทศลาวครับ
ไหนคะ
ที่เราเห็นท่าเรือเมื่อกี้นี่เรือจอดอยู่นี่
อ๋อ นี่เรือจอดอยู่นี่ แต่เราเห็นท่าเรืออยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห นะคะนี่คือ
นี่คือเรือที่จะข้ามไปประเทศลาว
อ่า นี่คือเรือนะคะที่จะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านของเรานะ
ครับ
ก็คือประเทศลาวนะคะทุกคนค่ะ
นู่นฝั่งนู้นนะครับข้ามไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนนู่นท่าเรือฝั่งนู้นก็จอดอยู่นู่นนะครับ
ว้าว
อืม
ไหนเรามองเห็นท่าเรือไหมนี่
อุ้ยได้ยินเสียงแต่น้ำตก
ไหน อ้า
น้ำมันไหลหรือน้ำมันไหล
ว อ๋อ ที่เราได้ยินเสียงนี่คือเสียงน้ำไหลใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันมันเป็นน้ำไหลที่
นี่เลยนะคะนี่คือฝั่งตรงข้ามนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ประเทศลาวนะคะ อ่า นี่เลย ซูมให้ทุกคนได้ดูนะคะ
อืม
อยู่ใน แม่น้ำก็จะมีต้นไม้นะครับทุกคนต้นไม้ขึ้น เป็นหย่อมๆนะครับ
ที่เราได้ยินเสียงนี่คือเสียงน้ำไหลค่ะทุกคนค่ะ
เสียงน้ำโขงไหล
อ่า
นี่คือแม่น้ำสองสีนะครับทุกคน
นี่คือแม่น้ำโขงนะคะ นี่คือแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่เชื่อมระหว่างประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยค่ะทุกคนค่ะ
อยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เรามาเที่ยววัดถ้ำคูหาสวรรค์เราก็ออกมานี่นะครับ ไม่ไกลกันนะครับ
วิวสวยมากทีเดียว
มันไกลไหมอ่ะ ถ้าเรานั่งเรือ
นั่งเรือไปใช่ไหมลูกข้ามไปก็ถึงฝั่งนู้นก็ ต้องนั่งเรือไปนะครับ ก็ไม่ไกลมากเรามองเห็นอยู่นะครับลูก
มันไปทางตามเส้นทางนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวคนขับเรือเขาก็จะพาเราขับ เรือ ข้ามแม่น้ำ ไปฝั่งนู้นประเทศเพื่อนบ้านฝั่งนู้น
เขาต้องมีเขาต้องมีพาสปอร์ตไหม
อืมตัวนี้ก็น่าจะมีด้วยหรือไม่มีนะครับถ้าเราข้ามไปแป๊บเดียวก็น่าจะไม่ต้องใช้นะครับน่าจะใช้บัตรประชาชน แต่ถ้าเราไปนอนค้างคืนนานๆหลายวันก็น่าจะมีพาสปอร์ตนะครับ คนนี้รู้จักตั้งคำถามนะครับ
นี่เลยนะคะ
สงสัยนะครับ
<chuckles>
อืมพ่อน้องเขาจะขับเรือไปตรงไหน
ก็ข้ามไปทางนู้นไงครับลูก
ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับ ฝั่งนู้นนู่นไงตรงเสาๆที่เรามองเห็นนะลูก
พ่อ
คือประเทศเพื่อนบ้านเรา
ถ้าเราลักลอบไปในประเทศเขาได้ไหม
ฮะ
ถ้าเราลักลอบไป
วายลักลอบไปก็ผิดกฎหมายสิลูก
นะคะ พี่ภูริกับน้องภูพิงสนใจทีเดียวนะคะ
พ่อฝั่งไหน
ถ้าว่าเชื่อมระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนะ
ห้ามห้ามลักลอบไปนะครับ
พ่อครับ
คะ
ฝั่งตรง
ลักลอบไปจากแม่น้ำแล้วเราเราก็ไปทะลุฝั่งนู้น
<laughs> ไม่ได้สิลูก เดี๋ยวตำรวจประเทศลาวจับได้นะ
ไม่แต่ตำรวจประเทศลาวไม่รู้หรอก
<laughs> ไม่รู้ได้ไง
เรายืนตรงนี้แล้วได้ฟังเสียงน้ำไหลเลย
ไม่รู้หรอก
อืมเดี๋ยว
นะคะทุกคน
พ่อ
ก็จับ
ค่ะ
ครับเรา
ครับลูก
พ่อ
เราเอาเรือไปข้ามไปเฉยๆก็ได้นะ
อืมเรือก็ต้องมีคนขับเรือ คนขับเรือ